สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาอยู่ในช่องมินิคนหลังคันนะครับมื้อนี้เฮาจะมาขยายพันธุ์นะครับ เป็นกกมะขามเทศนะครับมื้อนี้ กกมะขามเทศนะครับ จะมาตอนนะครับ ก่อนการตอนก็บ่มีหยังหลายครับ ปุ๋ยมะพร้าวมักคือเก่านะครับ แช่น้ำนะครับหนึ่งคืนนะครับ เราจะมาดูกันครับวิธีการตอนเฮาเฮ็ดจังไดนะครับ การขยายพันธุ์นะครับแล้วเลือกกิ่งก่อนครับ กิ่งจะสวยนะครับเราจะเอากิ่งนี้นะครับ กิ่งพันธุ์นะครับมะขามเทศนะครับ อันดับแรกเราก็ต้อง บั่นซะก่อนนะครับ บั่นงานะครับพี่น้อง จะมีน้ำนะครับเห็นอย่างนิดนึงนะครับ บั่นให้ออกซะก่อนนะครับ หนึ่งนะครับ ห่างประมาณสองเส้นนะครับ บั่นหัวนะครับ ทอดโคบขามเทศ บั่นแล้วเกะออกนะครับ ขูดเดียนะครับ ขูดเดียออก ต่อไปเราเอาถุงห่อนะครับ ถุงดำ ถุงข้าวเตรียมไว้ห่อนะครับ บีบน้ำออกก่อนครับพี่น้อง อยากไว้บุดีครับ ไว้ตรงกลางนะครับห่อนะครับ มัดนะครับ การมัด ขยับขยับนิดนึงนะครับ มัดอีกบอกหนึ่งนะครับ เสร็จถิ่นครับ สวัสดีครับผม อยู่ในช่องมินิคนหลังคันนะครับเมื่อนี้เรามาดูตุ้มตอนแล้วนะครับ รากสวยๆแล้วครับแตกรากสวยแล้วครับ อายุได้สามสัปดาห์นะครับ แตกรากสวยๆนะครับเริ่มแตกรากออกแล้วนะครับ ไก่แล้วนะครับจะได้จะได้ลงแล้วนะครับ อายุสามสัปดาห์นะครับ พี่น้อง รากสวยๆนะครับ ดูต้นนี้นะครับรากสวยนะครับ รากเริ่มสวยแล้วครับ น้องครับพี่น้อง ดูนะครับราก ตั้งแตกนะครับอันนี้ก็แตกสวยนะครับ แตกสวยนะครับ กิ่งตอนนะครับ สวยงามครับพี่น้อง รากสวยๆนะครับ แตกรากแล้วนะครับ ผม นะครับ แตกแล้วนะครับ นี่ก็ออกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ออกครับผมออก กับ ทุกตอนทุกกิ่งนะครับ รากสวยๆแล้วนะครับ ไก่แล้วนะครับ น้อง ราก ต้นมะขามเทศนะครับพี่น้อง กิ่งตอนมะขามเทศ มะขามเทศไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับ อ๋อไม่โฟกัสครับพี่น้อง กิ่งตอนมะขามเทศ ใกล้จะได้ถึงเวลาลงแล้วนะครับพี่น้อง หลักสวยๆ นี่แตกไหม นี่ไม่แตกนะครับนี่ตุ่มนี้ครับยังไม่ออกรากตุ่มเดียวนะครับตอนนั้นออกหมดแล้วครับ ตุ่มนี้แหละตุ่มนี้ก็ยังไม่ออกนะครับ กิ่งข้างบนนะครับ สวยๆนะครับพี่น้อง หลักสวยๆงามๆครับพี่น้อง มะขามเทศ ครับมีอยู่ยี่สิบกิ่งนะครับ อยู่บ้านอีกสิบกิ่งนะครับ น่าจะพอนะครับ มะขามเทศกิ่งตอนมะขามเทศของ มินินะครับการทดลองนะครับสามสัปดาห์นะครับ ออกรากอย่างสวยนะครับสามสัปดาห์ สัปดาห์ที่สี่น่าจะตัดได้นะครับ ผมรากสวยๆนะครับ พี่น้อง กำลังแตกรากออกมานะครับ สามสัปดาห์ น่าจะปลูกสัปดาห์ที่สี่น่าจะตัดได้นะครับ สี่สัปดาห์จะเหมาะนะครับ ตอนนี้สามสัปดาห์ครับพี่น้อง สัปดาห์นะครับรากเริ่มโผล่แล้วนะครับ เริ่มโผล่เริ่มเห็นแววโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ตอนไม่ยากครับ ใช้เวลาประมาณสามสัปดาห์นะครับ สิบกว่าวัน ก็แตกรากครับประมาณสิบห้าวันครับแตกรากแล้วครับ นี่อายุได้สามสัปดาห์รากจะเริ่มยาวแล้วนะครับ ตัวนี้สวยนะครับรากสวย ครับ รากสวยๆงามๆนะครับ เป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่านะครับ นี่ก็เริ่มแตกออกมานะครับนึกว่าไม่แตกนะครับแตกอยู่นะครับ นี่แหละนี่ก็แตกนะครับ เหมือนกันไหมครับนี่แตกนะครับสวยนะครับหลากสวยขาวสวยนะครับ อุปกรณ์ในการตุ้มตอนนะครับ ใช้กะปิ หนึ่งช้อนนะครับ ต่อน้ำ ประมาณยี่สิบลิตรนะครับ ประมาณสิบกว่าลิตรนะครับกับเอ็มร้อยหนึ่งฝานะครับ หลากจะออกประมาณนี้นะครับสม หมักใส่ตุ้มตอนแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ การตอนเราก็บั้ง กรัดนะครับ อายุสามสัปดาห์นะครับ สิบห้าวันลากออกนะครับผัก ทำเองกับมือเลยนะครับ สิบห้าวันเริ่มแตกรากนะครับแต่ว่ายังใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้สามสัปดาห์ครับ ประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ ยี่สิบกว่าวันนะครับ สัปดาห์ที่สามสวยนะครับสัปดาห์ที่สี่น่าจะตัดได้นะครับ เอาไว้สี่สัปดาห์นะครับ ถ้าจะไปลงเพาะชำน่าจะได้แล้วมั้งนี่ สวยนะครับโอ้รากอย่างสวยครับ รอให้รากออกเต็มกว่านี้นะครับ เราจะไปปลูกกันนะครับ รอเตรียมแปลงนะครับ เลยไม่ได้ตัดนะครับ ตอนนี้รอรถ มาก็ไม่มานัด หลายวันแล้วครับก็ไม่มา มาพี่เลี้ยงเราไก่จะครบก็ครบแล้วนะครับ ตาขบก็มีนะครับ ตะขบสามสิบต้น นี่ก็ประมาณสามสิบต้น น่าจะอยู่ได้นะครับผักหวาน ห้าร้อยหกร้อยต้นนะครับ น่าจะพอนะครับพี่เลี้ยงนะครับ นี่ก็เริ่มแตกแล้วนะครับ แตกสวยนะครับพี่น้อง โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาอัปเดต ตุ้มตอนของเรานะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ มักไกลถือใจก็แชร์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับน้ามินิคนหลังคันนะครับ หันมาทำเกษตรกรนะครับ นี่ก็ฝากไว้ซ้ำนี้แล้วครับ พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ